พี่ตรงครับต้องนิดนึงนะเพราะว่าเสียงดังนิดนึงนะเพราะว่า
ได้เลยครับได้เลยได้เลย ครับผม
พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
เสียงประมาณนี้ได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
ครับ
อ่ะพี่พีคอัปเดตสุขภาพหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างหลังจากผ่าตัด
ครับ ก็
ไม่มีไป
<laughs> ตามที่คุณหมอบอกนะครับก็เป็น ไส้ติ่งอักเสบแต่ว่ามีหนองในช่องท้องอะไรเงี้ยฮะอันนี้ขออนุญาตพูดพูดอย่างนี้เลยเนาะ
ได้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 
ก็มีหนองในช่องท้องแล้วก็ต้องกินยาไปสามอาทิตย์ก่อนแล้วก็ check up กับคุณหมอที่หลังเพื่อที่จะผ่าไส้ติ่ง
อ๋อตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ผ่า
ตอนนี้คือยังไม่ได้ผ่าแต่ว่าเพราะว่าคุณหมอบอกถ้าผ่าตอนนี้มันจะอันตรายนิดนึงครับผม
แล้วมันมีอาการปวดหรือว่าอะไรในท้องไหม
เออยังไงตอน
เหมือนอาหารเป็นพิษปกติเลยครับ
ครับ อ๋อ
ก็ตอนแรกพี่ก็เลยทนว่าโอเคไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆก็ไม่ควรเนาะแต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าเราควรสังเกตร่างกายตัวเราเองให้ได้ก่อนแล้วก็รวมถึงทั้งมีอาการปวดท้องอะไรไหมถ้าหลังจากนี้ฮะถ้ามีอาการปวดท้องก็คือ ไปหาหมอเลย
แต่ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราใช่ไหมการใช้ชีวิตเรายังได้ปกติหรือว่ามันปวดเกร็งอะไรใช่ใช่ครับ
เข้าโรงพยาบาลเลย สำหรับตอนนี้ใช่ไหมฮะตอนนี้ไม่ปวดท้องแล้วครับแต่ว่าต้องมีทานยา ต้องมีทานยาแบบทำกับอาหารบ้างก่อนอาหารอะไรเงี้ยครับก็ต้องทุกอย่างต้องช้าลงแล้วก็ต้อง
อ่า
ดูแลเรื่องอาหารให้มากขึ้นครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้เหมือนแบบรับประทานอาหารเร็วหรือยังไงแบบเหมือนต้องเปลี่ยนนิสัยการกินไปเลยไหมพี่พี
เออ มันจึงเกิด
ก็ด้วยครับเพราะว่าพี่เป็นคนซ้อมเต้นเนาะก็ กินไปด้วยแล้วสักพักนึงก็คือไปซ้อมก็ไม่ได้ก็ต้องทุกอย่างก็ต้องช้าลงกว่าเดิมเยอะครับ
มันยากง่ายเลยไหมกับการปรับตัว ภายในด้วยเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นด้วย
เราเราไม่รู้นะว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่แล้วก็ไส้ติ่งก็คือเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราตอนนี้เลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยอย่างเช่นปวดท้องอย่างนี้ต่อไปก็คือถ้ามีอาการก็รู้แล้วว่าไม่ต้องทนแล้วก็บอกอะไรเงี้ยครับบอกครับทีมงานหรือว่าบอกครอบครัว
เออ
ดีกว่า
วันวันหรือต้องไป
ก่อน
recheck อะไรหนักขนาดไหนไหม
หนักครับหนักก็ก็ต้องมีการไป recheck กับหมอเนี่ยฮะอีกสามอาทิตย์เราทานยาไปแล้วว่า ร่างกายเราตอบสนองยังไงบ้างแล้วก็ร่างกายเราโอเคกับยาหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวจะผ่าตัดวันไหนหรือผ่าตัดเมื่อไหร่ก็ว่ากันอีกที ครับ
ถ้าอย่างนี้ไอ้เรื่องถ่ายละครจะแบบกระทบอะไรยังไงไหมพี่พี
ก็ก็มีกระทบบ้างครับก็มีกระทบบ้างเพราะว่าในอาหาร ในกองละครก็ต้องดูดีขึ้นแล้วอาหารแบบเราต้องกินตามเวลาอันนี้ก็คือหมอก็เน้นมาด้วยว่าต้องกินอาหารตรงตามเวลาแล้วก็เอ่อเนี่ยครับค่อยๆค่อยๆทุกอย่างทำให้ทุกอย่างช้าลง จะกระโดดโลดเต้นเหมือนสมัยก่อนก็ช่วงนี้ก็งดก่อนออกกำลังกายหนักๆก็ยังไม่ได้ครับ
แต่แต่เราก็ทำได้เพื่อสุขภาพหรือว่าเราต้องมีการฝืนอะไรบ้างเป็นบางครั้งมันมีไหม
เราก็ต้องยอมแหละครับเพราะว่าเราก็ต้องดูแลสุขภาพเราด้วยไม่ใช่เราไม่
อ่า
เราอยากทำให้ให้งานมันออกมาดีแต่ว่าก็ลืมดูสุขภาพของเราด้วยมันก็ไม่ไม่โอเคครับผม ครับ
ละครเนอะตอนนี้ถ่ายทำได้ถึงไหนแล้วครับ
ครับ ตอนนี้เดือนหน้าเปิดกล้องแล้วครับเดือนหน้าเปิดกล้องแล้วก็
อ่า
เดี๋ยวจะมีการ fitting เร็วๆนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันถ่ายทำครับ
ครับ ประมาณช่วงไหนอะไรไงครับพี่พี่ครับ
ต้นเดือนเลยครับต้นเดือนวันวันเวลายังไม่ทราบว่าเมื่อไหร่ครับผม
ต้นเดือนนี้เลย ตอนนี้คือ
อะไรนะครับ
แต่ตอนนี้คือ fitting อะไรไปเรียบร้อย
เออยังครับยังก็
ยัง มีไปเรียนเวิร์กช็อปไหมคะก่อนหน้า
มีไปเรียนเวิร์กช็อป
มีไปเวิร์กช็อปแล้วก็มีไปทั้งเรียนภาษาไทยเพิ่มด้วยแล้วก็เอ่อปรับ look ปรับอะไรทุกอย่างครับผม
กับน้องมี
ก็คือเข้ามากลับมา production ละครเหมือนที่เราเคยผ่านมาอยู่แล้วครับ
กับน้องมิ้นเป็นยังไงบ้างคะ
กับมิ้นเองก็เราก็ได้เวิร์กช็อปกันหลายรอบแล้วครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราก็จะได้ทำงานร่วมกันแล้วมันก็ทุกอย่างมันก็ไปได้ด้วยดีครับ
งานเพลงนะคะพี่พีค
เอ่อจริงๆที่บอกไว้ว่าจะปล่อยเพลงจีนเนาะแต่ว่าสุขภาพผิดด้วยแล้วก็เอ่อมี
อ่า
detail ที่เราต้องเคลียร์นิดหน่อยเดี๋ยวก็จะออกเร็วๆนี้ แล้วต้นเดือนภายในต้นเดือนแน่นอนครับ
ต้นเดือนมิถุนา
ต้นเดือนมิถุนา
ต้นเดือนนี้เดือนอะไรนะ
เดือนพฤษภาปลาย
เดือนนี้พฤษภา
พฤษภาก็ต้นเดือนมิถุนายนครับผมที่เราจะได้รับชมกันรับเอ่อรับฟังกันครับผม คร
โอัเค
บ
ขอบคุณพี่
ขอบคุณนะครับ